เดี๋ยวคลิปนี้นะครับผมพาเพื่อนๆนะครับมาดูรถนะครับเป็นตัว City เข้ามาใหม่นะครับคันนี้ได้เป็นแฮชแบ็ก5ประตู นะเดี๋ยวรีวิวให้ดูเลยแบบสดๆบ้านๆคันนี้ไม่เยอะด้วยคุณผู้ชม สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆทุกคนทุกท่านเลยนะครับวันนี้ผมวุฒิธอร์ออโต้ก็มีรถ นะครับขายดีพิมพ์นิยมนะครับมาให้รับชมเป็นหนึ่งคันคันนี้ได้เป็นแฮชแบ็ก5ประตูเพื่อนๆดูนี่ นะครับได้สีขาว part เดิมโรงงานนะครับ ที่เห็นอยู่ตรงนี้ตรงหน้าเราเนี่ยจะเป็นตัว 1.0 SV เดี๋ยวนี้วุฒิพามารีวิวให้ดูแบบละเอียดเช่นเดิมนะครับทุกบานประตูหัวนงหัวน็อตต่างๆรายละเอียดต่างๆเดี๋ยวให้ดูครบๆจบๆเช่นเดิม นะครับสวยออปชั่นจัดเต็ม นะครับได้เบาะหนังเรียบร้อย นะครับคันนี้เป็นปี 2021 เดี๋ยวผมให้ดูราคาคุณผู้ชม นะใครดูช่องผมอยู่ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเป็นการรีวิวขายรถแบบบ้านๆตรงไปตรงมานะชัดเจนนะครับราคา 499,000 นะครับผมเป็นเซลล์โดยตรง นะครับไม่ใช่นายหน้าฉะนั้นแล้วเนี่ยเรื่องของราคาเนี่ยผมขายตามมาตรฐานของบริษัทเลยผมไม่ได้ไปบวกเพิ่มผมไม่ได้ไปขายลูกค้า500,000 กว่า 539 549นะครับผมขาย499ตามราคาบริษัทผมเอาป้ายสคบให้ลูกค้าดูเลยนะครับรุ่นนี้ป้ายแดงราคาอยู่ที่ 675,000 นะครับณวันนี้มือ2เหลือ499แถมเรทผ่อนคันนี้เริ่มต้นประมาณ 9,000 นะครับตลอดอายุสัญญานะครับใครมีประวัติเครดิตที่ดีนะครับ ทักมาเลยนะครับ1ชั่วโมงรู้ผลนะครับแล้วยิ่งใครมีแบบว่าใช้บัตรเครดิตอยู่ในมือนะเพื่อนๆนะ มาหาผมได้เลยนะครับ1ชั่วโมงรับรถกลับบ้านได้เลยคุณผู้ชม นะครับคันนี้สวยพร้อมใช้รถมือเดียว นะครับคันนี้ก็เป็นรถที่แบบว่าเพิ่งเข้ามาคุณผู้ชมแต่ว่าตัวรถเนี่ยเราคัดเข้ามาให้ลูกค้าแล้วเรียบร้อยนะครับไม่มีประวัตินะครับการชนหนักจมน้ำที่คว่ำกลับสีกรอไม้ไม่มีแน่นอนนะครับถ้ามีนะลูกค้าไปตรวจพบเจอภายหลังเนี่ยเราซื้อคืนทันที 100% เลย นะครับทะเบียนลูกค้าได้เลขนี้ไปเลย 6864 กรุงเทพนี่ นะครับกระจังด้านหน้าคุณผู้ชมดูฮะชุดทรงชุดสีนะครับกันชนด้านหน้าแนบเนียนสนิทสีสวยมากคุณผู้ชม นะริ้วรอยสะเก็ดหินต่างๆไม่มีเลย นะครับแล้วตัวรถเนี่ยจะเป็นสีเหมือนขาวมุกนั่นเองนะครับตัวรุ่น SV เนี่ยจะได้มาเป็นตัวไฟโปรเจคเตอร์ นะครับไฟต่ำโปรเจคเตอร์ไฟสูงจะเป็น multi นะครับแยกโคมการทำงานแบบชัดเจนสวยงามมากนะครับหน้าเลนใส นะครับรถยังปีใหม่อยู่ปี 21นะครับมีไฟคิ้วเป็นไฟ daytime มีมาให้ครบเรียบร้อย นะครับ กระจังด้านหน้าโครเมียมสวยงามเงาเงา นะครับไม่มีริ้วรอยขีดข่วนหรือว่าริ้วรอยถลอกแต่อย่างใดนะครับสวยงามน่าใช้ นะฮะขวาก็เช่นเดียวกัน สวยงามมากนะครับ นี่เลยนะฮะส่วนด้านข้างครับล้อแม็กครับ เป็นแม็กขนาด4รูร้อยนะเป็นรูหัวของน็อตนะครับแต่ว่าล้อแม็กเนี่ยเป็นแม็กเดิมๆนะครับจากโรงงานนะครับเป็นแม็กขอบ15นะฮะส่วนยางใส่มาจะเป็นสเปค185/60นั่นเองนะครับก็ยางเนี่ยหาเปลี่ยนได้ง่ายมากนะครับสเปคนี้ซีรีส์นี้แต่ว่าคันนี้ลูกค้าไม่ได้ไปเนี่ยไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเติมแล้วนะครับเพราะว่ายางที่ใส่มาเนี่ยก็เป็นปี 2024 แล้วนี่ นะครับใช้ยาวๆนะครับช่วงลงช่วงล่าง นะครับไม่มีไหลรั่วซึมของตัวโช้คนะครับ คัดมาให้แล้วลูกค้าได้ไปใช้ยาวๆไม่ต้องไปซ่อม นะครับหน้าดิสเบรกหลังดรัมเบรกระบบเบรก ABS นะครับฟิล์มนะฮะเบิกติดให้ใหม่เรียบร้อยรอบคัน นะครับสวยๆแบบนี้นะครับกระจกปรับพับไฟฟ้านะครับสีสันสวยนะครับมือจับประตูเป็นโครเมียม นะครับด้านในเป็นสีดำคุณผู้ชม นะฮะดูฮะ ตรงนี้เป็นหนัง soft touch นุ่มนวลนะครับตะเข็บสวยไม่มีแตกนะครับรอยเล็บน้องหมาน้องแมวเนี่ย ไม่มีเลย นะครับผมให้ดูแบบสดๆเรียวๆนะคุณผู้ชม นะครับบ้านๆเลยนะใครสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาหาผมได้เลยที่เบอร์โทรด้านล่างซ้ายมือ นะครับขายทุกรุ่นขายทุกคันขายทุกเวทนะครับตรงไปตรงมาแน่นอน นะครับสปอร์ตเม็ดอาร์ครับชัดเจนครับ ของเดิม นะมันต้องคมๆแบบนี้ นะครับอันนี้คือของเดิมแท้แน่นอนรถไม่เคยเกิดอุบัติเหตุ นะครับ แผ่นเพจนะครับหัวน็อตดูได้เลยนะครับเดิมๆหมด บนล่าง นะครับ เดี๋ยวค่อยมาเก็บนะครับในส่วนของยางขอบประตูนะเดี๋ยวผมพาเพื่อนๆดู รถกันก่อนนะครับ ตัวล็อกเด็กนะครับใช้งานปกติ นะครับขึ้นลงใช้งานได้ นะครับกระจกเดิมแท้ Honda นะครับแผงประตูหลังเล็บน้องหมาน้องแมวก็ไม่มีสวยครบ นะครับหนังไม่แตกไม่ขาด นะครับสปอร์ตเม็ดอาร์คให้ดูต่อครับ ชัดเจนครับของเดิม standard โรงงาน นะครับรอยคีบ robot อยู่ครบสมบูรณ์อันนี้คือของเดิมแท้นะครับรถไม่เคยทำสี นะครับเบาะแถวหลังก็เป็นเบาะหนังเช่นเดียวกัน สามารถพับเบาะได้นะครับเป็นแฮชแบ็ก ปรับได้แบบแบนราบแบบนี้เลย นะครับเพิ่มพื้นที่ความจุความใช้สอยต่างๆด้านหลังเนี่ยได้ค่อนข้างเยอะ นะครับ นี่หลังคานะครับสะอาดสะอ้าน ไม่มีริ้วรอยการเจิมแต่อย่างใดนะครับ จะเปิดให้ดูด้านหลังคุณผู้ชม ด้านหลัง กล้องหลังมีมาครบนะนี่ นะครับสติกเกอร์ต่างๆนะครับ อยู่ครบสมบูรณ์ นะครับท้ายเดิมน็อตเดิม ไม่ถอดไม่ขยับนะครับสปอร์ตเม็ดอาร์คชัดเจน นะรางนงรางน้ำสวยสมบูรณ์ครับ แบบนี้ นะพับเบาะได้เลยนะ เก็บของได้เยอะครับ วันไหนไปเดินห้างนะครับโลตัสบิ๊กซีเจอทีวีลดราคา นะฮะ40 นิ้ว 50 นิ้วยัดใส่รถมาได้เลยจบ นะครับพื้นที่ใช้สอยเยอะ นะครับและยิ่งใครแบบว่ามีอาชีพพ่อค้าแม่ขาย นะครับ ต้องใช้รถที่แบบว่าจุได้แต่ไม่อยากไปขับกระบะอยากขับรถเก๋ง ผมว่ารถแฮชแบ็กเนี่ยตอบโจทย์มาก นะครับแล้วก็พื้นที่ใช้สอยเยอะอันนี้คุ้มครับน่าใช้ ผ่อน 9,000 เองคุณผู้ชมนะครับออกง่ายไม่ยุ่งยาก นะครับ ต่อมานะครับด้านขวาตัวรถบ้าง นี่ฮะ เส้นสายนะครับคมๆแบบนี้เลย นะครับน็อตลงน็อตล้อสีสันดูฮะของเดิมหมดนะเป็นโครเมียมนะถ้าเป็นรถแบบว่าเคยไปรถแต่งซิ่งมาบางทีก็เปลี่ยนน็อตมาเป็นน็อตเลสแบบเกรดไม่ดีนะอันนี้เป็นน็อตของเดิมแท้ทุกอย่างรถเดิมๆดีสุดเชื่อผม นี่ฮะยางปีใหม่นะครับปี24นะฮะทั้ง4วงนะ ทั้ง4วงสวยๆเลย นะครับแล้วก็ด้านในคุณผู้ชมผมพาดู <coughs> นี่เลยแผงประตู นะครับ ไม่มีริ้วรอยนะครับ ตะคงตะเข็บสวย นะครับปีกบงปีกเบาะสวยทุกอย่างชัดเจนแบบนี้ นะครับล็อกยงล็อกเด็กใช้งานได้ปกติขึ้นลง นะครับแล้วก็ในส่วนของตัวสปอตเม็ดอาร์ครับ นี่เลยคุณผู้ชม เห็นไหม สวยคม นะครับต้องคมๆแบบนี้ นะครับนี่รอยคีบ robot นะครับอยู่เหมือนเดิมครบสมบูรณ์ นะครับผมให้ดูทุกรายละเอียดเลยนะคุณผู้ชมเผื่อใครแบบว่า อยู่ต่างจังหวัดไม่สะดวกมาอย่างนี้ครับต้องการดูคลิปนี้เพื่อประกอบการตัดสินใจนะครับผมว่า มีประโยชน์มากนะครับแชร์ไปให้เพื่อนๆแชร์ไปให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยประกอบการตัดสินใจได้ นะครับช่องผมก็ตรงไปตรงมาแบบนี้เลยเพื่อนๆเห็นไหมสวย นะครับไม่โอเม็ดอาร์คมๆชัดเจนแบบนี้ นะครับสติกเกอร์แรงดันลมยางอยู่ครบสมบูรณ์ นะคำเตือนมกครบๆแบบนี้เลย นะครับเบาะหนังปรับไฟฟ้าขออภัยครับเบาะหนังปกติไม่ได้ปรับไฟฟ้านะครับขออภัยพูดติดปากรีวิวแคมรี่จนชิน นะฮะส่วนด้านในดูครับสวยมาก ปีกเบาะสวยนะครับไม่ช้ำ นะครับข้างในก็ ระบบสตาร์ทนะคุณผู้ชมจะเป็น push start แล้ว นะ เหยียบเบรกปุ๊บกดได้เลย นี่ประมาณนี้ แอร์เย็นเพียงเพราะเบาะนุ่มครับ ไมล์คันนี้อยู่ประมาณ120,000นะครับไมล์เดิมไมล์แท้ติดรถ รับประกัน นะครับไมล์ไม่แท้ซื้อคืนทันที 100% แน่นอน นะครับพวงมาลัย multifunction สภาพสวยครับ สั่งการด้วยเสียงได้ นะกระจกปรับพับไฟฟ้าได้นะครับตรงนี้ นะครับ ใช้งานได้ปกติแน่นอน นะรีวิวให้ละเอียดเลยนะเพื่อนๆ นะครับกระจกมองหลังนะครับสวยงาม นะครับแน่นหนาปกติ นะครับจอกลาง touch screen ได้ นะครับบลูทูธใช้งานได้ปกติครบถ้วน นะครับระบบแอร์นะครับเป็นออโต้ นะครับ แสดงผลแบบ LED มีโหมดให้เลือกเล่น 4 โหมดด้วยกัน นะครับส่วนด้านล่างมี power outlet 12 โวลต์ 180 วัตต์นะกับพอร์ตชาร์จ USB 2 ตัว นะครับด้านล่างมี auto mode นะครับ auto start stop นะครับ eco mode มีมาให้ใช้ นะครับเกียร์นะครับสับ เปลี่ยนง่ายนะครับใส่เกียร์ R ปุ๊บกล้องถอยติดอัตโนมัติ นะครับมีโหมดให้เลือกเล่น3มุมมองคุณผู้ชม นะชอบแบบไหนก็ปรับใช้กันเอา นะครับคอนโซลกลางไม่ช้ำภายในโดยรวมถือว่าดี นะครับแอร์เย็นหายห่วงแน่นอนนะครับต่อมาเดี๋ยวพามาดูในส่วนของตัวห้องเครื่องกันบ้างครับว่าเป็นอย่างไรนะครับ ไป อึ๊บอ่ะสักครู่นะ เพื่อนๆ หน้าห้องเครื่องครับซีลต่างๆดูได้เลยเดิมๆหมด นะครับ รูระบายต่างๆกลมสวย นะครับ นะหัวนน็อตดูได้เลย นะครับด้านข้างครับ เดิมๆครับ นะคานหน้าคาทรงคัสซีดูได้ นะฮะใครดูรถนะเป็นช่างนะมาดูที่บริษัทผมได้เลย นะครับตรวจสอบได้เลย ปั๊ม ABS ของเดิมครับแต้มสีอยู่ครบเลย นะครับด้านขวาเริ่มเดิม เดิมหมด แบบนี้นะครับเครื่อง 1.0 นะครับหรือว่า 1,000 cc เทอร์โบนั่นเอง นะครับคันนี้เครื่องยนต์นะครับเดิมๆนะเทอร์โบเดิมกล่องเดิมไม่เคยแต่งซิ่งไม่เคยไป remap reflash เครื่องยนต์หรือว่าแต่งซิ่งล้อมากับเดิมนะครับไม่มีนะทุกอย่างจะเป็นสเปคเดิมโรงงานทุกอย่างทั้งหมดนะครับหากเพื่อนๆสนใจนะตัวแฮชแบ็กรุ่นนี้คันนี้แบบนี้อยู่ก็ติดต่อหาผมวุฒิธอร์ออโต้ได้เลยนะครับที่เบอร์โทรด้านล่างซ้ายมือนะครับ0910272415นะครับเบอร์โทรสามารถ add ไลน์ได้นะครับสะดวกมาดูรถติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับผมติดอยู่ถนน สุวินทวงศ์ นะตรงข้ามบิ๊กซีสุวินทวงศ์นะครับมาง่ายมาก นะครับใครอยากจะมาดูรถติดต่อหาผมมาก่อนนะเดี๋ยวผมจะได้แบบว่าพาลูกค้าดูรถทดลองขับนะฮะหรือว่าจัดเรื่องของไฟแนนซ์นั่นเอง นะครับคลิปหน้าจะเป็น ECO CAR รุ่นไหนก็ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับวันนี้ขออนุญาตขอตัวลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้วันนี้สวัสดีครับ